即興の歌でもいかがでしょう。
Guten Tag เหล่ากันทุกท่านครับผม ตอนนี้อยู่บนเรือ Marseille นะผมเล่น The Hardtop Ram นะ โอเค กลับมาที่ลำนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมตามที่สัญญาไว้นะ ว่ามีคลิปหนึ่งนะครับ อืม ไงก็เช็ครายชื่อครับผมก็ ห้องนี้ tier แปดถึงอ่า tier แปดถึงอ่า tier เก้าครับผม tier เก้าถึง tier สิบนะ ก็เรือบรรทุกเครื่องบินกับเรือพิฆาตฝั่งละหนึ่งนะครับผมและเรือลาดตระเวนกับเรือประจำบานเนี่ยฝั่งละห้านะครับผม ซึ่ง อัปเกรดโมดูลกับอ่าอัพ skill กัปตันเนี่ยตามเดิมนะครับ แบบเดิมเลยเหมือนเกมเมื่อกี้นี้นะครับ รอบนี้ผมก็เดินหน้าขึ้นมาก่อน อย่างที่ว่านะครับว่า ข้อดีเรือลำนี้กับข้อเสียเรือลำนี้มีอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะ บอกอีกครั้งแล้วกันเนาะครับ เนาะเพื่อจะได้รื้อฟื้นบ้าง โอเค ตรงนี้เคลียร์เครื่องบินก่อนเป็น เป็นไลของชินาโนะ แม้งานขนาด สามร้อยสามสิบ มม นะครับผม แล้วก็มี ลดโอกาสการกระดอนนะครับผมของลูกกระสุน AP ของเรือลำนี้นะครับ นี่เลยข้อดีเลย พลังในการยิงด้วย AP เนี่ย เยอะมากครับผมสูงมากๆ เพราะว่าตามจริงแล้วเรือลำนี้คือเรือประจำบานเร็วนะครับ ไม่ใช่เรือลาดตระเวน หนักแบบ Heavy Cruiser อย่างใดนะครับ ประมาณนั้นนะ อ่า เพราะว่าเรือลำนี้คือดันเคิร์กนะครับผมแบบดันเคิร์กเลย อ่า แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือความคล่องตัวครับ เรื่องทั้งการ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าเดินหลังอันนี้คือเร็วมาก แล้วก็อ่าระยะ detect เป็นมิตรนะครับสำหรับ ท้ายนี้นะ อืม พวกเรือใหญ่เนี่ยถือว่า เป็นอะไรที่เป็นมิตรมาก ข้อเสียก็ชัดเจนครับ คือเกราะข้างนอกที่บางนะ อืมทำให้โดน โจมตีด้วยพวก อาวุธประเภท เอช อี ได้ง่ายๆนะครับผม อ่า แล้วก็การ reload ปืนหลักที่ นานพอตัวนะครับ นานมากๆเลยแหละ ก็นี่คือข้อเสียนะครับผม โอเค โอเค เข้ามาดูเกมครับผม ตรงนี้ผมเจอก็คือ อ่า เจอเป้าเยอะนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครโผล่สักเท่าไหร่ ถอยหลังมาครับผม เพราะว่าเจอตรงนี้บุกขึ้นมานะ โอเรกอนน่ายิงอยู่นิดนึง ถ้าศัตรูหันหน้าตรงๆอ่ะ เปลี่ยนเป็น เอช อี ยิงได้นะครับ อืม มิซึโมะเล็งเรามานะ เนี่ยนะ ยกปืนขึ้นนะ แล้วถอยหลังอยู่ด้วย ผมก็ยิงเผื่อไป และตรงนี้ก็เป็น เอ่อ บัวไคเอ่อ ผมจำไม่ได้ เป็นเรือฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับ จำ จำชื่อไม่ได้ว่าเป็นเรือ อ่า เป็นเบสจากเรืออะไรมา เป็นลำใหม่ที่กำลังจะมาแหละ อืม นี่ก็ยิงไปครับผมด้วย main gun load boost ไปแล้วก็ over สี่ pen หนึ่งนะครับ โดนสวนมาด้วยอิซึโมะนิดนึง ไม่เป็นไร หาเป้าต่อครับ ก็ลำเดิมครับ เพราะว่ามาเล่นสักข้างหน้าเลยนะครับ ยิงไปครับ โห โดนหนักนะนะ pen สาม over หนึ่งครับผม หนึ่งในสามที่ pen ก็ Citadel นะครับผม อ๋อ base ลำนี้ครับผมก็จำชื่อแล้ว ชื่อว่าเลอฮาวเล่ครับผม เลอฮาว ประมาณนี้นะ ถ้าอ่านเสียง อ่า ออกเสียงผิดต้องขออภัย หาเป้าใหม่ก็เป็น อ่า ชุนยะเซนนะผม ยิงให้ลูกกระสุนตกบนดาดฟ้าหน่อย pen สาม over หนึ่งครับผม damage โอเคเลย ตามนี้ครับผม และโดนจมไปทั้งคู่นะ ทั้งเลอฮาวแล้วก็ชุนยะเซนนะผม ก็เปิดมาได้ดีนะ ไม่รู้ฝั่งตรงข้ามทำไมเดินขึ้นอย่างนั้นทั้งสองลำเลย แปลกมาก เดินแบบเดินติ่งเลยฮะ ส่วนของเรามินนิโซต้าเดินขึ้นหน้าตรงโซน A ไปแล้วครับ เพราะว่าฝั่งโซน A นี่ศัตรูแทบจะไม่อยู่เลย ถอยไปหมดครับผม ไปหลบภูเขาหลังโซน B บ้าง แต่โซน C นี่หนักมาก กด Engine Boost แล้วก็เดินหน้าขึ้นนะครับ ผมจะเดินหน้าเฉียงออกซ้ายมือแล้วนะ เนี่ย คือที่จะไป ที่จะไปอ่ะ คือโซน B เพื่อที่จะเข้าไปยึด site เลย ยึดโซนเลยนะครับผม อิซึโมะเรายิงไปนะ ตามจริงเป้าที่ดีสุดตอนนี้คือโอเรกอนนะ หายไปแล้วครับ pen แค่หนึ่งนะเมื่อกี้ แล้วกด main gun load boost มาเสียอยู่ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะยังไงมันมีแค่ระลอกเดียวอยู่แล้ว โอเรกอนอยู่นิ่งอยู่ครับ ผมเดินไหม ไม่เดิน ยิงไปครับผม เล็งทิศใต้ main gun หน้านะ อิซึโมะสวนมาเลี้ยวขวาหน่อย ก็โดน damage ไปนิดเล็กน้อยครับผม หกพันเก้าร้อย นะ pen หนึ่ง over หนึ่งครับผมที่โอเรกอนนะ ก็ damage โอเคอะเล็งที่โอเรกอนอีกรอบครับผม เล็งมาเผื่อเล็กน้อยครับผม เนี่ย เล็งที่หน้าหน้าเรือครับ สังเกตว่าผมไม่ได้เล็งที่ waterline เส้นน้ำพอดีนะ ไม่ได้เล็งขนาดนั้น เพราะว่าด้วยระยะที่ไกลเนี่ย ลูกกระสุนมันยังไม่ได้แบบตรงขนาดนั้น ผมก็ตั้งใจจะยิงย้อยให้ตกบนดาดฟ้าหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ อืม ก็ pen สอง over สอง โอเคอยู่แหละ ตรงนี้เดินหน้าขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครยิงเราได้นะ อ่า อิซึโมะจมไป ออเทอร์ก็อตแลนด์จมไปครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่เหลือแค่ ห้าสิบ point นะ เกมนี้ดูง่ายครับผม บัฟฟาโลครับผม จะจมแล้วครับ จมเรียบร้อยครับผม โฮเวอร์ครับ จม บัฟฟาโลไปและเซนโตพาวฟโดนชินาโนะจมนะ เกือบเกือบเป็นเกมเร็วแล้ว โฮเวอร์ครับเป็นเรือโซเวียตนะครับผม อ่า ซึ่ง base ของโฮเวอร์คราฟเนี่ยก็คือ เอ่อ ซาย่าครับผม ประมาณนั้นนะ ชื่อ ไม่ก็ซาเลีย อ่านไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัด ถ้าหากอ่านตรงๆก็ซาย่า ถ้าหากอ่านน่าจะเป็นสำเนียงก็คือซาเลียนะครับผม อืม เล็งไปที่โอเรกอนต่อครับ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะ มุมนี้มุมมุมดีอ่ะ อืม เรายิงไปได้ฟรี damage เลย ไม่มีใครเห็นเราด้วย แล้วก็ อ่า capture zone ฟรีได้ด้วยครับผม จมไปถึงครึ่ง ครึ่งทีมนะฝั่งศัตรูครับผม และจมเรื่อยๆด้วย มีการแลกกันเล็กน้อยครับผม ระหว่างโยชิโนะกับ อ่า โนทัสชิมะครับผม เจียสากกำลังโดน ชินาโนะเราเล่นนั่นน่ะ โดนไปประมาณสองลูกป่ะ ต่อเมื่อกี้สังเกตไม่ทันนะครับ ประมาณนั้น ก็แอบเศร้านิดนึงนะ เพราะว่า patch ต่อไปนะครับ คลิปนี้น่าจะลงตอนที่แพท patch ใหม่มาพอดีนะ เอ่อ ชินาโนะจะถูก nerf อย่าง อย่างเจ็บเลยแหละ ทั้งตอลด damage ทั้ง AP Bomb ลด damage เจ็บแน่ๆครับผม อ่า มาต่อครับ ก็เจสักโดนจมไปด้วยไอโอวานะครับ ตรงนี้ศัตรูก็เหลือสี่ลำ ชินาโนะ อัลเซก เอ่อ อัลซัส โยชิโนะ อีกสอง โห และศัตรู point เหลือเพียงแค่ สามสิบเก้า และกำลังจะขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันก็จะจมด้วย อัลซัส ยืนนิ่ง เดินหน้าไม่ได้ เดี๋ยวจมเอา ตรงนี้ก็เป็นเป้า แต่โยชิโนะลำนั้นที่เลือดเหลือเพียงแค่ สองหมื่น เดินหน้าขึ้นตรงๆเลยไม่กลัวเลยครับ โดนรอเรียยิงได้นะน่ะ ตรงนี้เรายิงอัลซัสไปเพนสี่โอเวอร์สามครับผม damage ก็เกือบหมื่น อยู่ที่ แปดพัน เอง แต่ก็เกือบอ่ะ ก็ยังโอเค ยิงไปครับผม มีตอมา เดินหน้าเต็มที่กด Engine Boost และ ทำมุมหลบต่อครับผม เพนสอง over สามครับผมช็อตเมื่อกี้ที่ยิงไป และอัลซัสกำลังจะจมนะครับที่กำลังจะจมถ้าจมไปตอนนี้ point ยังจะเหลือครับผม อ่าไม่เหลือแล้ว เพราะว่าโยชิโนะโดนจมไปแล้ว ก็ยิงไปปั๊บ over แค่สองครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคอยู่ กดฮิวมาด้วยนี่ เราเล็งโยชิโนะลำนี้ครับผมกำลังเลี้ยวหลบพอดีด้วยเลี้ยวหนีเฮ้ยภูเขาตรงนี้อย่าบังนะ ไม่มีสัญลักษณ์ island บัง ผมยิงแล้วตัดสินใจยิงไป และโยชิโนะโดน
悪役さんは
โหโดนหนัก
ご退場をお願いしますね。
โดนหนัก วับซิกสองครับผมซิกเรสอง over หนึ่งและอัลซัสก็โดนจมไปพอดี จบเกมครับผม เกมเร็วมากสิบนาทีเท่านั้น อารมณ์ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ไลค์แชร์
英雄さんの英雄物語。
subscribe ครับผม
これで
ยังไงก็
あなたたちもその伝え手になりましょう。
ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไปแล้วเจอกันครับ เกมเร็ว